ตอนนี้ Minority Podcast กำลังอยู่เป็นเพื่อนคุณ มาคุยกันเรื่อง Subculture เผื่อว่าคุณจะเจอสิ่งที่ชอบเพิ่ม หรือถ้าไม่ชอบก็เข้าใจมันมากขึ้น เขาเล่าว่าโซเชียลมีเดียยอดนิยมทั้งหลายต่างก็มีความเกี่ยวข้องกับบาป 7 ประการ เขาเล่าว่ายิ่งเราใช้ Application มากขึ้นเราก็ยิ่งเป็นตัวของตัวเองน้อยลง มาฟังเรื่องราวของคนสร้างแอปและแอปที่เปลี่ยนคนใน Cult เล่าว่าวันนี้ครับ สวัสดีครับนี่คือรายการ Cult เล่าว่านะครับแล้วก็เรื่องของเรื่องมันก็คือเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยมันมีการแชร์คอนเทนต์หนึ่งที่น่าสนใจมากๆขึ้นมาใน Facebook ของผมนะครับมันเป็นคอนเทนต์จากเพจ Japan บุรีคอนเทนต์เนี่ยเขาเอาบทความของคุณแบรนดอน เคฮิลมาทำเป็นอินโฟกราฟิกให้เราเห็นภาพว่า Application ที่เป็นโซเชียลมีเดียยอดนิยมต่างๆเนี่ยต่างก็มีความผูกพันหรือเป็นภาพสะท้อนของบาป 7 ประการ บาป 7 ประการคืออะไร ถ้าเกิดเป็นชาวคริสเตียนเป็นคริสตศาสนิกชนก็จะคุ้นอยู่แล้วใช่ไหมครับ มันคือบาปมหันต์ทั้ง 7 หรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่า Seven Deadly Sins นะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นชาวคริสต์คุณอาจจะคุ้นเรื่องนี้จากในหนังเรื่อง Seven ถ้าเกิดยกตัวอย่างเรื่องนี้แล้วมันดูแก่ไป น้องๆหลายคนที่เพิ่งมาฟังอาจจะไม่ได้รู้จัก ไปกด Netflix ดูการ์ตูนก็ได้ครับ ชื่อเรื่องว่านานัตสึโนไทไซเป็นอนิเมะญี่ปุ่นที่ตอนนี้มีสตรีมมิ่งให้ดูทาง Netflix นะครับ เรื่องนี้ก็ดีไซน์ character มาจากบาปทั้ง 7 ประการเหมือนกัน โอเค บาปมหันต์ทั้ง 7 ประการมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะเล่าไปพร้อมๆกับบอกชื่อของ Application ที่เป็นภาพสะท้อนของบาปนั้นๆไปเลย แล้วคุณผู้ฟังก็ลองคิดตามไปด้วยแล้วกันนะครับว่าสำหรับคุณแล้วมันใช่หรือเปล่า เริ่มจากบาปแรกครับ นั่นก็คือ wrath หรือว่าโทสะก็คือความโกรธเนี่ยแหละครับ แล้ว Application ที่สะท้อนภาพของความโกรธที่ดีที่สุด คุณคิดว่าคือแอปอะไรครับ ในเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็น Twitter เห็นด้วยไหมครับ ถ้าเกิดเราเข้าไปใน Twitter ตอนนี้เราก็จะเห็นนะครับว่ามันค่อนข้างจะเป็นพื้นที่ที่คนจะเข้าไปใช้ในการบ่นในการแสดงความคิดเห็นแบบที่ติดจะเอามันเอาสะใจเขาว่าถูกไหมครับ บาปประการที่ 2 ก็คือ greed หรือว่าความโลภ อันเนี้ยเขาบอกว่ามันคือ Amazon โอเค ตัวต้นทางเนี่ยมันเป็นบทความของเมืองนอกนะครับ มันก็จะมีการยกตัวอย่างที่ไม่ค่อยคุ้นกับเราเท่าไหร่ ทีนี้ถ้าเราลองมาติ้งต่างดูว่า Amazon เนี่ยมันก็เป็นตัวแทนของ Application สำหรับการช้อปปิ้ง การซื้อของเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะสะท้อนภาพของความโลภของคนเราได้ดีพอสมควรถูกไหมครับ มาถึงบาปประการที่ 3 อันนี้ทีเด็ดครับ มันคือ pride หรือว่าอัตตา เขาบอกว่าอัตตาเนี่ยถูกสะท้อนออกมาได้ดีที่สุดใน Application ที่ชื่อว่า Facebook อันเนี้ยผมเห็นด้วยเต็มๆเลย บาปประการที่ 4 ก็คือ envy หรือว่าความริษยา เขาบอกว่าเราจะเห็นมันได้ผ่านทาง Instagram อันนี้ผมก็เห็นด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเวลาเข้า Instagram ไปเราก็จะเห็นแต่คนที่ใช้ชีวิตแบบดีๆหรูๆ สวยๆ งามๆ มันก็ทำให้กระตุ้นความอิจฉาอยากได้อยากมีของเราเหมือนกันเนาะ มาถึงบาปข้อที่ 5 ครับ นั่นก็คือ sloth หรือว่าความเกียจคร้าน ในเนี้ยเขาบอกว่ามันคือ YouTube ตอนแรกผมก็งงครับว่าเฮ้ยคนดู YouTube มันขี้เกียจยังไงวะ แต่พอได้ลองมาสำรวจพฤติกรรมของตัวเองจริงๆแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันก็ใช่ว่ะ คือเดี๋ยวนี้เราก็จะไม่ค่อยได้ขยันอ่านหนังสือเหมือนเมื่อก่อนละ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลาเราจะ search หาข้อมูลอะไรเนี่ย นอกจากจะไปพิมพ์หาใน Google แล้วเนี่ย ผมจะติดการ search ใน YouTube ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดมีคนที่เคยทำข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆ แล้วมีการสรุปออกมาเป็นเสียงเป็นคลิปวิดีโอให้เราฟังโดยที่เราไม่ต้องอ่านเนี่ย มันก็สะดวกดี แล้วก็ใช่ครับ มันคือความขี้เกียจของผมเอง มาถึงบาปข้อที่ 6 มันคือ gluttony หรือว่าความตะกละ ในบทความชิ้นนี้เขาพูดถึงแอป Uber Eats ซึ่งเราก็อาจจะแทนค่ามันด้วยแอปสั่งอาหารต่างๆ ที่แน่นอนละการมาถึงของแอปเหล่านี้มันก็ทำให้ข้อจำกัดในการอยากกินของเราเนี่ยมันน้อยลง เรามีอิสระในการกินมากขึ้น และมันก็ทำให้เราอยากจะกินอะไรต่ออะไรมากขึ้นตามไปด้วย บาปข้อสุดท้ายครับ นั่นก็คือ lust หรือว่าราคะ <laughs> ในบทความชิ้นนี้เขาบอกว่ามันคือแอป Pornhub ครับ อันนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากเนอะ มันก็คือเว็บสำหรับดูหนังผู้ใหญ่ที่ไม่มีอะไรตรงไปกว่านี้อีกแล้วนะครับ แล้วผมหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาเล่าทำไม ก็เพราะว่าแว็บแรกที่ผมได้เห็นอินโฟกราฟิกชิ้นนี้ มันทำให้ผมเกิดความรู้สึกหลายอย่างตีขึ้นมาในหัวตัวเองมากเลยครับ อย่างแรกเลยมันก็คือ ใช่ มันน่าสนใจ เราเห็นด้วย แล้วมันก็เกิดความรู้สึกวิตกนิดๆครับ มันเป็นความกลัวผสมกับความเศร้า ถ้าคิดแบบเพ้อๆเลยเนี่ย มันก็เหมือนกับมีสิ่งชั่วร้ายที่ยิ่งใหญ่บางอย่าง หรือว่าอาจจะเป็นซาตานก็ได้ ที่ดลใจให้ผู้ผลิต Application หรือว่าโซเชียลมีเดียทั้งหลายในโลกออนไลน์เนี่ย มาช่วยกันดึงจิตวิญญาณของมนุษย์ให้ต่ำลงไปทุกที เอาพักก่อน ก่อนที่จะเพ้อไปไกลกว่านี้เนี่ย ผมก็ได้คลิกเข้าไปอ่านบทความที่เขาแปะลิงก์เข้ามาในโพสต์ของทางเจแปนบุรีเนี่ยแหละครับ มันเป็นบทความของคุณ Reid Hoffman ครับ เขาเป็นผู้ก่อตั้งแอป LinkedIn ซึ่งมันก็เป็นแอปที่คนไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ แต่ว่าที่เมืองนอกเขาเป็นที่นิยมมากนะครับ ในบทความนี้เขาพูดเรื่องของหลักคิดที่คนจะใช้ในการออกแบบ Application ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ มันอยู่ตรงที่ว่า จริงๆแล้วเนี่ย ไอ้ที่ผมวิตกมาตอนแรกเนี่ย มันไม่ได้ถูกต้องซะทีเดียวเพราะว่า Application ไม่ได้ทำให้คนต่ำลงแต่การออกแบบ Application ต่างๆนั้นน่ะเขาออกแบบมาจากนิสัยที่เป็นรากฐานของมนุษย์อยู่แล้วพูดง่ายๆก็คือไอ้บาปทั้ง7เนี่ยมันมีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคนอยู่แล้วแล้วหลักในการออกแบบ Application ต่างๆเนี่ยเขาก็แค่พยายามที่จะทำให้มันสอดคล้องกับนิสัยที่เป็นพื้นฐานของมนุษย์ซึ่งมันก็หนีไม่พ้นไอ้ความบาปทั้ง7เนี่ยแหละโดยที่คุณฮอฟแมนเนี่ยเขาก็อ้างอิงบทความของอีกคนหนึ่งครับนั่นก็คือคุณทริสตันแฮร์ริสคุณทริสตันแฮร์ริสเนี่ยอาชีพเขาน่าสนใจครับเขาเป็นอดีตผู้ควบคุมดูแลเรื่องจริยธรรมในการออกแบบ Application ให้กับ Google ผมก็ตามไปอ่านอีกครับบทความนี้มันพูดถึงกลยุทธ์10ข้อที่นักออกแบบจะใช้ในการออกแบบ Application ต่างๆเพื่อที่จะทำให้คุณติดมันมากขึ้นครับอ่ะเรามามองภาพให้ตรงกันก่อนว่าคำว่าติดแอปเนี่ยมันคืออะไรมันก็คือการที่เราใช้ Application นั้นๆบ่อยขึ้นเรากลับมาเปิดดูมันมากขึ้นและทุกครั้งที่เราเปิดเราก็จะใช้เวลาอยู่กับมันนานขึ้นโอเคทีนี้กลยุทธ์10ข้อนี้มันคืออะไรบ้าง มาว่ากันไปทีละข้อครับ ข้อแรกเขาบอกว่าในแต่ละแอปเนี่ยการวางเมนูให้เราเลือกคือจริงๆแล้วเราไม่ได้เลือกครับ <laughs> เราลองมาคิดดูดีๆก็มันก็จริงนะครับเพราะว่าการวางเมนูต่างๆให้เราคลิกเลือกแต่ละอันเนี่ยเรากำลังเลือกจากสิ่งที่เขาเลือกมาให้เราอยู่แล้วถูกไหมครับเรากำลังถูกสร้างมายาคติให้เราคิดไปเองว่าเรากำลังได้เลือกอยู่ทั้งๆที่จริงๆแล้วเขาต่างหากที่เป็นคนกำหนดว่าให้เราไปทางไหนได้บ้าง ข้อที่2ก็คือทฤษฎี slot machine แค่ไถก็ได้ลุ้นอันนี้น่าสนใจ slot machine เนี่ยมันก็คือเครื่องเล่นการพนันอย่างหนึ่งใช่ไหมครับที่ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยเราแค่หยอดเหรียญลงไปแล้วก็สับคันโยกแล้วเราก็ลุ้นว่าหน้าปัดที่มันหมุนๆอยู่เนี่ยมันจะมีแจ็คพอตหรือว่ามีรางวัลอะไรให้เราซึ่งหลายๆ Application ก็ใช้หลักการนี้ในการออกแบบ มันคือ real time notification เนี่ยแหละยกตัวอย่างแบบใกล้ตัวที่สุดก็ Facebook ไงครับเราลองนึกถึงมือถือของเราก็ได้ที่พอหยิบขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นว่าในตัวไอคอน Facebook มันจะมีขึ้น notification สีแดงๆขึ้นมาซึ่งพอเรากดเข้าไปดูเนี่ยลึกๆแล้วเราก็จะคาดหวังว่ามันจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นซึ่งถ้ามันเป็นเรื่องที่ดีจริงก็เหมือนกับเราได้แจ็คพอตใช่ไหมครับแล้วพอมันเป็น real time เนี่ยนั่นหมายความว่าผ่านไปไม่กี่นาทีเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาอีกละมันก็ยิ่งทำให้เรามีโอกาสได้ลุ้นบ่อยขึ้นซึ่งไอการชอบลุ้นเหมือนกับการที่เราได้ลุ้นรางวัลอะไรบางอย่างเนี่ยมันก็เป็นหลักสำคัญที่เขาเอามาใช้ออกแบบการสร้าง notification ไม่ใช่แค่ Facebook นะครับแต่ว่าหลายๆแอปก็ใช้วิธีแบบนี้แหละ กลยุทธ์ที่ 3 ก็คือการทำให้คุณกลัวว่าคุณจะพลาดอะไรบางอย่างที่สำคัญ นั่นก็คือการที่อัลกอริทึมของแต่ละแอปเนี่ยเขาจะ feed ข้อมูลมาให้คุณแบบที่บางทีเขาก็ทำเป็นให้ไม่ครบครับ เหมือนจะบอกเราแต่บอกเราไม่หมด มันก็เลยทำให้เราพลาดอะไรบางอย่าง ซึ่งถ้าเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องที่สำคัญ หรือเป็นเรื่องที่อยู่ในกระแส เอ๊ะ เรื่องนี้ทำไมคนอื่นรู้ แต่เรายังไม่รู้ นั่นแหละครับ แล้วพอเราไม่อยากจะพลาดเรื่องราวสำคัญเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้เราต้องไถฟีดบ่อยขึ้น ยิ่งต้องเช็คแอปมากขึ้น ยิ่งอยู่กับมันนานขึ้น ถูกไหมครับ กลยุทธ์ข้อที่ 4 ก็คือ การทำให้คุณมีตัวตนบนโลกโซเชียล ตัว Application เองเขาจะพยายามจำครับว่าคุณเป็นใคร และเขาจะทำให้คุณสำคัญครับ คนที่รู้จักคุณ คนที่เป็นเพื่อนกับคุณ ก็จะเห็นว่าคุณสำคัญด้วย ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เขาอัพภาพถ่ายลงไป แล้วในภาพนั้นมันมีคุณอยู่ด้วย Application มันก็จะทักขึ้นมาแล้วว่าเจ้าของภาพอยากจะแท็กคุณที่อยู่ในภาพด้วยไหม นี่แหละครับกลไกง่ายๆที่ทำให้ทุกคนสำคัญ ทุกคนมีความหมาย และทุกคนมีตัวตน มันยิ่งทำให้คนมีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นบนโลกออนไลน์ และมันก็ทำให้จากการที่คนหนึ่งคนอัพรูปเนี่ย มันก็จะกลายเป็น 2 คน 4 คน 10 15 คนที่อยู่ในรูปนั้นก็จะถูกดึงเข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับรูปนั้นด้วย กลยุทธ์ที่ 5 ไลค์มาไลค์กลับไม่โกง มันก็คือการที่ Application เขาออกแบบอัลกอริทึมมาเพื่อที่จะทำให้มันอำนวยกับมารยาททางสังคมออนไลน์แบบนี้ ถ้าเธอเคยไลค์รูปฉัน เวลาเธออัพรูปฉันก็จะตามไปไลค์ด้วย และมันก็จะทำให้เราสองคนสนิทกันทางออนไลน์มากขึ้น เราก็จะเห็นกันบ่อยขึ้น ส่วนคนที่ไม่ค่อยได้ไปมีปฏิสัมพันธ์กับใคร ไม่ค่อยได้ไลค์ใคร ไม่ค่อยได้ไปเม้นใคร คนคนนั้นก็จะถูกทำให้มีตัวตนน้อยลงไปในโลกออนไลน์ หรืออาจจะถูกลืมไปในที่สุด กลยุทธ์ข้อที่ 6 ก็คือ การให้ที่ไม่สิ้นสุดแม่ฟังดูเหมือนดีใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วมันก็แอบซ่อนกลโกงบางอย่างอยู่ในนั้นเหมือนกัน เราลองนึกถึง Application ที่เป็นการสตรีมมิ่งวิดีโอก็ได้ครับ สมมุติว่าเราได้กด play ดูวิดีโอไป1คลิป เราจะจบแค่คลิปนั้นไหมครับ โอเค บางคนอาจจะจบ แต่ถ้าคุณเผลอเมื่อไหร่ มันจะขึ้นคลิปต่อไปขึ้นมาให้คุณดูทันที ไอการ autoplay แบบนี้แหละ มันคือการ feed คอนเทนต์ให้คุณแบบไม่รู้จบ มันก็สอดคล้องกับหลักจิตวิทยาง่ายๆครับ มันเหมือนกับเวลาที่เราเข้าไปในร้านบุฟเฟ่ต์แล้วก็กินอะไรก็ได้ในนั้นแบบ all you can eat ผลที่ตามมาก็คือ เรามักจะกินมากกว่าที่เราควรจะต้องกิน หรือกินมากกว่าที่เราอยากจะกิน นั่นแหละคอนเทนต์ก็เหมือนกัน เราอาจจะอยากใช้เวลาแค่ 10 นาที 15 นาทีในการดูคลิป แต่บางทีไอ้ autoplay เนี่ยมันก็ลากเราไปเป็นชั่วโมงเลย มาถึงกลยุทธ์ที่ 7 นั่นก็คือการทำตัวให้น่ารำคาญนิดๆกวนใจหน่อยๆคุณจะได้กลับมาบ่อยขึ้นเราลองนึกถึงตัวหน้าแชทใน Messenger ของ Facebook ก็ได้ครับเวลาที่มีใครแชทหรือพิมพ์อะไรมาถึงเราเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมาเลยถูกไหมครับไม่เห็นมีการขออนุญาตอะไรเราเลยซึ่งเนี่ยแหละมันก็คือการกวนใจพอมันเด้งขึ้นมาคาตาแบบนั้นน่ะเราก็ต้องกดเข้าไปดูแล้วที่ร้ายไปกว่านั้นก็คือพอเรากดขึ้นมาดูแล้วเนี่ยคนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งเขาจะเห็นแล้วนะครับว่าเรามีการ read แล้วแล้วเนี่ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่จะกวนใจเราว่าเอ๊ะถ้าฝั่งโน้นเห็นว่าเรา read แล้วแล้วเราไม่ตอบอะไรไปเนี่ยมันจะเป็นการเสียมารยาทหรือเปล่าเนี่ยแหละที่มันเป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่ทำให้คนยังต้องผูกพันแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กันผ่านแอปนี้ไปเรื่อยๆกลยุทธ์ที่ 8 ถ้าคุณอยากได้อะไรคุณก็ต้องเดินไกลหน่อยถ้าจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพเราลองนึกถึงร้านสะดวกซื้อก็ได้ครับคุณคิดว่าเวลาที่คนเราเข้าไปในร้านสะดวกซื้อเนี่ยของที่เราซื้อง่ายๆซื้อบ่อยๆมันคืออะไร น้ำถูกไหมครับ ทำไมเขาถึงไม่เอาของที่ซื้อง่ายที่สุดขายดีที่สุดมาอยู่หน้าร้านล่ะทำไมต้องเอาไปไว้หลังร้านในจุดที่เราต้องเดินไปไกลที่สุดก็เพราะว่ามันเป็นการดึงคนให้เข้าไปในร้านไงครับแล้วระหว่างที่เราจะเดินไปซื้อน้ำเดินไปเลือกหยิบน้ำเนี่ยเราก็ต้องเห็นสินค้าต่างๆผ่านตาไปอีกตั้งเยอะตั้งแยะละแล้วมันก็มีโอกาสที่เราจะสนใจสินค้าประเภทอื่นๆด้วยใน Application ต่างๆเนี่ยเขาก็ทำเหมือนกันครับเขารู้อยู่แล้วว่าคนที่เปิดเข้ามาในแอปเขาเนี่ยอยากได้อะไร อยากจะดูอะไรอยากจะอ่านเรื่องอะไร แล้วเขาก็จะซ่อนเรื่องนั้นไว้ในที่ที่มันไกลออกไปสักหน่อยหนึ่งเพื่อที่จะให้คุณอ่านข้อมูลต่างๆผ่านตาไปก่อนในระหว่างทางนั้นน่ะเขาก็จะอัดข้อมูลที่เขาอยากจะให้คุณรู้โดยที่เขาไม่ได้สนใจครับว่าคุณจะอยากรู้หรือเปล่าเข้ามาด้วยซึ่งแน่นอนแหละบางทีมันก็เป็นโฆษณาถูกไหมครับ กลยุทธ์ที่ 9 ก็คือทางเลือกที่เขาไม่อยากให้คุณทำเขาจะทำให้มันยากครับ สมมุติว่าเราอยากจะสมัคร Application ไหนอยากจะเป็น member ของอะไรเขาก็มักจะทำให้ขั้นตอนนั้นมันสะดวกราบรื่นทำได้ภายในไม่กี่คลิกตัดสินใจแวบเดียวเสร็จเลย แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะยกเลิกบริการนั้นๆ อยากจะถอนตัวออกมาขั้นตอนมันมักจะมีมากกว่าเสมอ และบางทีก็ต้อง approve ผ่านโน่นนี่นั่นต่างๆอีกมากมายและข้อจำกัดต่างๆมันก็จะมีมากกว่าตอนที่เราสมัครอีกเยอะเลยถูกไหมครับ กลยุทธ์ที่ 10 อันเนี้ยผมตั้งชื่อให้มันเล่นๆว่ามันคือกลยุทธ์คลิกแล้วรอหน่อยใน Application ต่างๆที่เราใช้อยู่มันอาจจะมีหรือไม่มีหรือมีแบบเนียนๆก็ได้ครับ อย่างการที่เราคลิกอะไรไปแล้วเนี่ยมันจะหน่วงเวลาในการแสดงผลของเราไปอีกสัก2วินาที3วินาทีมันก็คือการหน่วงเวลาให้เราอยู่กับ Application นั้นให้นานขึ้นครับโอเคอย่างบางทีถ้าแฟร์หน่อยเราก็จะเห็นว่าพอเรากดไปปุ๊บเขาก็จะขึ้นปุ่มขึ้นมาบอกว่าให้เรารออีกประมาณ10วินาที20วินาทีอะไรก็แล้วแต่ แต่ในบางแอปเนี่ยเขาก็ทำเป็นเนียนครับด้วยการทำให้มันเหมือนกับการโหลดที่มันช้า การแสดงผลที่มันยังไม่ครบ แล้วก็ไอ้ทริคแบบนี้แหละที่มันทำให้บางทีเราก็เผลอคิดว่าเฮ้ยเน็ตเรามันช้าเปล่าวะหรือว่ามือถือเรามันตกรุ่นแล้วเปล่าวะ ทั้งที่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นกลยุทธ์ที่เขาวางเอาไว้เพื่อให้เราใช้เวลาอยู่กับแอปนั้นๆหรือในเว็บนั้นๆนานกว่าที่มันควรจะเป็นเท่านั้นเอง เอาล่ะครับที่เล่ามาให้ฟังทั้งหมดเนี้ยไอ้หลักการในการออกแบบ Application ต่างๆทั้งหลายทั้งแหล่มันเกี่ยวข้องกับบาปมหันต์ทั้ง7ประการของมนุษย์หรือเปล่าและเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของคุณผู้ฟังแล้วล่ะครับที่จะตัดสินเอาเองว่ามันใช่ไหม แต่มันมีอยู่สิ่งหนึ่งที่ผมตกผลึกได้จากการศึกษาข้อมูลในครั้งนี้ก็คือมันไม่มีอะไรที่ฟรีจริงๆหรอกครับ หลายๆแอปที่เราใช้มันอย่างสบายใจจนสะดวกใจใช้จนเป็นนิสัยมันอาจจะมีต้นทุนอะไรบางอย่างที่เราต้องเสียไปซ่อนอยู่ก็ได้อย่างแรกเลยก็คือเวลาและอีกอย่างที่อาจจะสำคัญกว่าก็คือ มันทำให้เราเสียนิสัยหรือเปล่า ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ และนี่ก็คือการอัปเดตเรื่องราวที่อัลกอริทึมอาจจะไม่บอกและคนรอบตัวของคุณอาจไม่พูดถึงสำหรับวันนี้ผมขอฝากเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียอย่างมีสติและก็รู้เท่าทันตัวเองไว้ด้วย ไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ